ก็ยินดีที่ได้มาพบปะกันครั้งแรกนะครับในสำนักงานใหม่ และสำหรับวันนี้ที่เปิดเป็นพิเศษก็เพราะเหตุว่า พระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน2 ล้านล้าน เป็นที่สนใจกันมากนะครับ เราก็มีหน้าที่ต้องศึกษาตามพระราชบัญญัติที่ผมเรียนแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราศึกษาได้ก็จากการรับฟัง การค้นคว้า ในทางวิชาการนะครับ รวมตลอดทั้งเปิดเวทีเชิญผู้ที่มีความรู้เข้ามาให้ ความรู้แก่เรานะครับ แล้วก็เราก็ได้วิเคราะห์สังเคราะห์กันออกมาแล้วนะครับ เราก็มี หนังสือไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรีและรวมทั้งประธาน รัฐสภาทั้งสอง รวมทั้ง ประธานกรรมการประสานงานพรรค รัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านอะไรเนี่ยนะครับ เราก็มีหนังสือไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ มาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรา ไปวิเคราะห์สังเคราะห์จาก องค์ความรู้ที่พวกเรามีอยู่รวมทั้งจากคนอื่นนะครับ เราก็เห็นว่า มันมีหลัก สาระสำคัญมี หลัก หลายประการนะครับ ประการแรกเราก็จะมาดูว่า เรื่องการกู้เงินเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างที่ เป็นปัญหานะครับ เราก็พบว่า มันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆเยอะแยะ โดยเฉพาะพระราชบัญญัติงบประมาณ พระราชบัญญัติการใช้ งบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยครับ เราก็มีข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาล เป็นเรื่องใหญ่ๆ คือว่าเรา เห็นว่า มันมีปัญหาเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูญอยู่นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเราก็เห็นว่า พระราชบัญญัตินี้ก็ น่าจะฝ่าฝืนหลักความพอสมควรแก่เหตุ แล้วก็พระราชบัญญัตินี้ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับหลักสิทธิชุมชนและสิทธิการมีส่วนร่วมของประชาชน แล้วก็มี เราพูดถึงหลักนิติธรรมด้วยนะครับ แล้วก็หลักดุลอำนาจ ดุลแห่งอำนาจนะครับ แล้วสถานการณ์ทางการคลังอนาคต และความคุ้มค่าในทางการเงินเศรษฐกิจ เราก็มีเสนอแนะรัฐบาลไป 3 ข้อนะครับ ผมเรียนอ่านแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้ตกหล่น คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย จึงมีข้อเสนอแนะ ต่อร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ขนส่งของประเทศ พ.ศ. จุดๆนะครับ ต่อที่คณะรัฐมนตรีเสนอดังต่อไปนี้นะครับ 1. การที่รัฐจะกู้เงินจำนวนมาก ซึ่งเป็นการกู้ในนามประเทศไทย อันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและดุลยภาพ ทางการเงินการคลังของประเทศ รัฐสามารถดำเนินการให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติรับรองไว้ ซึ่งมีมาตรการการกำกับการดำเนินงานที่มีความรัดกุม และลดความเสี่ยงทางการเงินการคลังของประเทศ ซึ่งรัฐบาลสามารถดำเนินการในรูปแบบ งบประมาณประจำปี และสามารถใช้วิธีการแสวงหาเงินทุน ในรูปแบบที่กฎหมายกำหนด ไว้ให้เป็นทางเลือกได้ เช่นการให้เอกชนร่วมลงทุน โดยไม่จำกัดต้องตราเป็นพระราชบัญญัติที่นอกเหนือ จากวิธีการทางงบประมาณ ซึ่งเป็นวิธีการที่เป็นไปตามวินัยทางการเงินการคลังของประเทศ ครับในข้อที่2เราเสนอไปว่า ควรมีการศึกษา ในแต่ละโครงการอย่างรอบด้านเสียก่อน และดำเนินการ โครงการเฉพาะเท่าที่จำเป็น ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาดุลยภาพ ทางเศรษฐกิจและลดจำนวนเงินกู้ที่จะต้องเกิดขึ้น ในข้อ 3 นะครับ เราเสนอว่าการกำหนดโครงการและมาตรการต่างๆ ควรมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และสุขภาพให้ครบถ้วน นอกจากนั้นควรให้ข้อมูล ในการดำเนินการผลกระทบ รวมถึงรายละเอียด ต่างๆของโครงการต่อประชาชนอย่างทั่วถึง รวมไปถึงการจัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างเพียงพอและรอบด้าน เพื่อให้ประชาชนได้ มีส่วนร่วมตามเจตจำนงของรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอของเราไปนะครับ คณะกรรมการเราใครจะมีอะไรที่จะเสริมไหมครับจะมาเชิญเชิญไหมมีไหม
อาจจะเสนออย่างนี้ค่ะว่า เช่น น้องๆสื่อมวลชนอาจจะสนใจบางประเด็นหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมดีไหมคะ
เชิญเลยครับ
นะครับเราทำหนังสือไปยังประธานรัฐสภาแล้วเมื่อวานใช่ไหมครับ
เมื่อวานนี้หนังสือออกไปแล้วครับ
ข้อเสนอนั้นนี่เป็นข้อเสนอแนะอย่างเดียวหรือว่ามันมีบทผลบังคับตามกฎหมายด้วยไหมครับหรือว่ายังไงฮะในส่วนขององค์กรเรา
คือเรามีหน้าที่ที่จะศึกษากฎหมายที่รัฐบาล เสนอเข้าสู่สภาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นไปตามหน้าที่ตามกฎหมาย ว่าด้วยการจัดตั้ง สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย แล้วเมื่อเราศึกษาแล้วเราพบเห็นอะไรนะครับ เราก็จะเสนอไปนะ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับเราก็เสนอมาตลอด
แล้วขั้นตอนมันยังไงต่อครับอาจารย์ฮะประธาน
ก็อยู่ที่รัฐบาล
รัฐบาลต้องทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้ครับ
ผมคิดว่าการที่รัฐบาลจะขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ประชาชนก็ดูแลอยู่ โดยเฉพาะ พวกท่านทั้งหลายที่เป็นสื่อเนี่ยครับก็ต้องติดตาม คอยตรวจสอบดูแล ว่าถ้า ทำไม่ทำเพราะเหตุอะไร มันต้องเป็นไม่มีเหตุมีผลผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
อาจารย์คะคณะกรรมการได้มีการพิจารณาเปรียบเทียบตรงความเห็นของคณะกฤษฎีกาคณะที่ 12 ที่รัฐบาลอ้างอิงจากตรงพรกไทยเข้มแข็ง ซึ่งตีความในเรื่องของงบแผ่นดินกับของที่อาจารย์ศึกษาเนี่ยเปรียบเทียบแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
รู้ไหม คือตอนที่เราทำเรื่องนี้นะเราเชิญมาหลายฝ่าย นะฮะ นักวิชาการ แล้วก็รวมทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันในห้องนี้ครับ
ขอแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะ คือเนื่องจากคนมักจะนึกถึงว่าเวลากรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยเสนอความเห็นอะไรเนี่ยมักจะไปเทียบกับกฤษฎีกา แต่ความเป็นจริงแล้วกฤษฎีกาเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่แนะนำกฎหมายให้กับภาครัฐ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคปก.เนี่ยคือมีความเป็นอิสระ ซึ่งไม่จำเป็นต้อง เห็นด้วยกับกฤษฎีกา เพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาเนี่ยที่ 6 หลักของการนำเสนอเนี่ยจึงเป็นการหลักที่พูดถึงรัฐธรรมนูญ เพราะวิสัยทัศน์และกฎหมายของเราเนี่ยให้เราเน้นไปที่กระบวนการของรัฐธรรมนูญ แล้วก็มานำมาสู่การพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือไม่ก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน แต่ขณะเดียวกันจุดอ่อนของกฎหมายตัวนี้ก็คือว่าไม่มีการมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกฤษฎีกาก็จะเป็นความเห็นที่เขาเสนอต่อรัฐบาล ส่วนที่น้องถามนิดนึงนะคะ ขออนุญาตท่านประธาน ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคปก.เสนอไปได้หลายขั้นตอน เช่นครั้งนี้เสนอไปในหลักการใหญ่ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ากฎหมายเนี่ยยังเดินหน้าต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะมีกระบวนการในการเหมือนกับเช่นจัดเวทีสาธารณะแลกเปลี่ยนรณรงค์พัฒนาองค์ความรู้หรือถกเถียงกับสาธารณะต่อไปได้ หรือกระทั่งอาจจะมีความเห็นเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็เป็นบทบาทที่แต่รัฐบาลจะฟังหรือไม่ฟังก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า บนหลักว่าถ้าเรามีข้อเสนอที่เที่ยงธรรมแล้วก็เต็มไปด้วยหลักของที่ควรจะเป็นเนี่ยก็น่าจะเชื่อได้ว่ารัฐบาลและรัฐสภาน่าจะรับไปพิจารณานี่ขออนุญาตท่าน
จะมาเชิญครับ
เรียนเพิ่มเติมนิดเดียวนะครับก็คือว่าประเด็นที่เทียบเคียงกฤษฎีกาหรือไม่อย่างไรนั้น ประเด็นของกฤษฎีกาเป็นประเด็นที่เกี่ยวเรื่องการใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับจะยังไงแต่ว่าของคณะกรรมการปฏิรูปนั้น ประเด็นนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายประเด็นผมยกตัวอย่างประเด็นของทางรัฐธรรมนูญมีอยู่ 4-5 ประเด็นนะครับ หนึ่งขัดกับหลักความได้สัดส่วนตามมาตรา 29 หรือไม่ 2 ขัดกับหลักการต้องรับฟังความคิดเห็นตาม 57 วรรค 2 หรือไม่ 3 ขัดกับหลัก 67 วรรค 2 หรือไม่เพราะฉะนั้นเราดูรัฐธรรมนูญทั้งระบบนะครับส่วน งบแผ่นดินตามมาตรานะครับ169 หรือไม่นั้นเป็นแค่จุดนิดเดียวนะครับเป็นแค่จุดนิดเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่า กรรมการปฏิรูปนั้นดูรัฐธรรมนูญทั้งหมดทั้งระบบรวมไปทั้งหลักอื่นๆนะครับก็เรียนว่าเพราะฉะนั้นจุด169จะเห็นเหมือนเห็นต่างอาจจะไม่ใช่ประเด็นใหญ่ตรงนี้ครับ
ครับ
มีการยื่นหนังสือเมื่อวานนี้มีท่าทีตอบสนองมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
เรายังไม่ทราบเลยครับเพราะเราเพิ่งคิดส่งมา
อีกเรื่องหนึ่งคปก.ได้เสนอแนะในเรื่องกฎหมายต่างๆที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรในเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยคาดหวังอย่างไรบ้างคะ
ความจริงไม่ใช่ว่าไม่ตอบสนองนะเราเสนอไปตั้งหลายเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความเสมอภาค ของสตรีเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการตอบสนองได้ดีนะจริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ได้รับการตอบสนอง นะครับ
ก็ไม่ตอบนะ
ก็แน่นอนนะครับความเห็น แต่เรามีหน้าที่ปฏิบัตินะครับเราไม่ใช่ว่าเราไป หยิบยกขึ้นมาแต่ว่าเป็นหน้าที่โดยกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติจัดตั้งสำนักงานปฏิรูปกฎหมาย ซึ่งเราต้องมีหน้าที่ทำอันนี้เราก็ทำแล้วก็ เราก็มีข้อเสนอแนะไป
จะขอเข้าพบนายกไหมคะ
ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปพบหรอกครับมันไม่มีอะไรที่ต้อง เป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้ว
แต่ดูท่าทีรัฐบาลเขาก็เดินหน้าอยู่นะฮะเรื่องนี้เขาไม่ได้ชะลอหรือว่าอะไรในส่วนของกรรมาธิการ
ไม่ทราบครับไม่ทราบ เราก็เสนอเมื่อวานนี้
แต่ถ้าตอนท้ายความเห็นที่เขียนบอกว่าไม่จำเป็นต้องตาเป็นพรบมีวิธีอื่นด้วยหรือว่ารัฐบาลทำแล้วเนี่ยควรจะมีการศึกษา อะไรความเห็นประชาชนลักษณะเนี้ย
คือ
หมายความว่าไงหมายความว่าข้อเสนอแนะเราเนี่ยคือรัฐบาลควรจะหยุดพรบตัวนี้เลยหรือว่าถ้าจะทำก็ควรจะรับฟังความเห็นเพื่อให้มันถูกต้องหรือว่ายังไงอาจารย์นะ
อย่างที่อาจารย์บรรเจิดคุยแล้วนะครับเราดูทั้งระบบ เพราะนั้นเรามาดูอย่าง เรียกว่าถี่ถ้วนนะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็รัฐบาลเขาจะ ได้รับรู้ก็เพิ่งจะรับรู้เมื่อวานจริงๆแล้ว นะครับ ก็ท่านก็ต้องไปถามทางรัฐบาลดูว่า ข้อเสนอแนะของเรามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน เรามุ่งประโยชน์ของส่วนรวมนะครับ ที่ผมเรียนแล้วมิติของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ ที่สำคัญคือเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรู้องค์ความรู้นะครับ เราก็มี กรรมการปฏิรูปกฎหมายซึ่งมีองค์ความรู้ มากพอสมควรนะครับ ไม่ได้ว่าเหลือเลิศหรอกนะ แต่ว่าเราก็ดูกันละเอียดนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราได้รับฟังผู้รู้จากภายนอกด้วย นะครับ แล้วประมวลออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับ ในการที่รัฐบาลขับเคลื่อนตอนแรก ผมเข้าใจว่าคงจะไม่ได้ทำ อย่างของเรานะก็ทำอย่างที่รัฐบาลก็อยากทำก็ดีขึ้นนะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าข้อเสนอแนะเราเนี่ย ท่านก็ต้องไปติดตามดู ว่า ได้มีการนำไปใช้ไหม และเรื่องทุกเรื่องที่เข้ามาเราก็จะทำอย่างนี้ เราเสนอไปตั้งหลายเรื่องเมื่อวันซืนนี้ผมก็เสนอไปเกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับ อะไรกฎหมายขนส่งนะ เราก็ขนส่งทางทะเล เราทำตามหน้าที่ภารกิจของเรา แต่อย่าลืมว่า คณะกรรมการเรานี่ ตามกฎหมายเรานี่ความอิสระนะ แล้วความอิสระนี่หมายความอิสระจากการเมืองด้วยนะ เราไม่ได้ ไปขึ้นกับใครทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสนอไปก็จากองค์ความรู้ เหมือนที่ผมทำในสมัยที่เป็นคป เราก็เกิดจากวิชาการ นะ แล้วตอนนี้ก็เสนอไปเยอะแยะหมดนะ แล้วก็ข้อเสนอของคปที่ผมวินมาใหม่ก็มี <laughs> ก็ลองไปศึกษาดูนะ แล้วผมคิดว่าการที่จะทำให้บ้านเมืองมีความสงบ หรือทุกอย่างเข้าสู่รูป สู่หลักที่ดีนะ วิชาการจะเป็นตัวชี้ ไม่ใช่ความรู้สึกที่เป็นตัวชี้
อาจารย์พอจะให้ความเห็นระบุเป็นมาตราที่ชัดๆได้ไหมคะว่ามันขัดมาตราไหนที่ขัดรัฐธรรมนูญในสาระสำคัญแล้วอาจจะทำให้ทั้งฉบับนี้มีผลที่ไม่ถูกต้องค่ะ
ครับอาจารย์เชิญ
พอจะระบุให้ชัดๆได้ไหมคะมาตราไหนบ้างอะคะ
อาจารย์เชิญ
เริ่มต้นเลยนะครับ <coughs> หลักการทั้งหลายของกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นไปตามมาตรา 6 นะครับหมายว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด กฎหมายบทบัญญัติใดขัดหรือแย้งเนี่ยนะครับก็ใช้ไม่ได้นี่คือแม่บทนะครับ ประเด็นที่เราหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อพิจารณาอันแรกคือมาตรา 169 นะครับ มาตรา 169 หมายว่าเงินของแผ่นดินก็ต้องจ่ายผ่านงบประมาณนี่คือประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ก็คือหลักความพอสมควรแก่เหตุซึ่งบัญญัติอยู่ในมาตรา 29 นะครับว่า ถ้าการที่รัฐจะตรากฎหมายก็ดีซึ่งมันส่งผลกระทบต่อสิทธินะครับต่างๆนั้นรัฐควรจะใช้นะครับกฎหมายหรือมาตรการนั้นให้พอสมควรแก่เหตุนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับว่า ในระบบกฎหมายไทยเราเรียกว่าหลักเท่าที่จำเป็นครับ นะครับ เพราะฉะนั้นการตรากฎหมายเนี่ยนะครับซึ่งต้องอยู่ภายใต้หลักของมาตรา 29 ด้วยนะครับนี่คือ หลักตามมาตรา 29 ถ้าจะขยายความนิดนึงนะเพราะว่านี่เป็นหลักในทางวิชาการนะครับ หลักความพอสมควรแก่เหตุมีหลักย่อยอยู่3หลักนะเขาเรียก1หลักความเหมาะสมหลักความจำเป็นหลักความสมดุล หมายว่า วัตถุประสงค์ของรัฐที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นั้นจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ได้ตามที่วางไว้ถ้ามาตรการนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ได้หรือกฎหมายบรรลุวัตถุประสงค์ได้ก็ถือว่าเหมาะสม อันที่สองก็คือว่ามันกระทบสิทธิประชาชนน้อยที่สุดแล้วหรือไม่ ถ้ายังมีการกระทบสิทธิน้อยที่สุดได้อยู่และไม่ได้เลือกมาตรการที่กระทบน้อยที่สุดก็ถือว่ามาตรการหรือกฎหมายนั้นไม่เป็นไปตามหลักความจำเป็นเมื่อไม่เป็นไปตามหลักความจำเป็นก็ไม่เป็นไปตามหลักความพอสมควรเหตุนะครับก็ขัดกับมาตรา 29 นะครับ อันที่3คือหลักนะครับในมาตรา 57 วรรค 2 บอกว่านโยบายแผนการพัฒนาที่มีผลกระทบสำคัญนั้นจะต้องมีการรับฟังความเห็นของประชาชนก่อนอย่างทั่วถึงนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้โครงการใหญ่อย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนมีผลกระทบอย่างสำคัญนะครับการดำเนินการในภาครัฐก็จะต้องมีการรับฟังความเห็น อันต่อมากระทบนะครับตามมาตรา 67 วรรค 2 ซึ่งเป็นโครงการที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงต้องมีการดำเนินการ 4 เรื่องครับ 1 ก็ต้องมีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA นะครับ 2 ผลกระทบสุขภาพ HIA 3 ต้องมีการรับฟังความเห็นของประชาชน 4 จะต้องมีองค์การอิสระนั้นให้ความคิดเห็น เรื่องนี้ผมคิดว่าศาลปกครองได้ยืนยันหลักการมานี้ตั้งแต่คดีมาบตาพุดจนมาถึงโครงการจัดการน้ำผมว่าคือ 67 วรรค 2 นี่แหละครับที่เป็นมาตรการในการดำเนินการเพราะฉะนั้นคือหลักในทางรัฐธรรมนูญ 4 3 4 เรื่องนะครับที่เป็นหลักในแง่ของกฎหมายก็จะต้องสอดคล้องหรือไม่ขัดกับหลักดังกล่าวนะครับผมว่านี่คือประเด็นในทางรัฐธรรมนูญนอกจากนี้เราได้ ยกหลักนิติธรรมตามมาตรา 3 นะครับว่า หลักนิติธรรมตามมาตรา 3 หมายว่าครับหมายว่าการดำเนินการของรัฐก็ต้องอยู่ในกรอบของหลักนิติธรรมนะครับเพราะหลักนิติธรรมเป็นหลักที่นะครับทำให้รัฐต้องเดินภายในกรอบอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือหลักการในทางรัฐธรรมนูญที่เราได้หยิบยกขึ้นมาโดยมีมาตรา 36 นะครับ 29 57 วรรค 2 67 วรรค 2 แล้วก็มาตรา 169 ครับ
ครับ ชัดนะครับ เชิญครับ
พอดีตอนรับฟังความคิดเห็นนะคะ จะมีตัวอย่างอย่างเช่น กรณีสภาพัฒน์เนี่ย สภาพัฒน์เนี่ยโดยหลักเขาจะต้องดูความเป็นไปได้ความเหมาะสมของโครงการเนี่ย สภาพัฒน์ก็ยอมรับในที่ประชุมต่อหน้าทางผู้แทนของกระทรวงคมนาคมเนี่ยว่า มีไม่ถึง 10% ของการที่โครงการทั้งหมดเนี่ยได้รับการพิจารณาความเป็นไปได้และความเหมาะสม อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราค้นพบนะคะ หรือแม้แต่กระทรวงคมนาคมเองก็ยอมรับว่าโครงการเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมีที่ผ่านกระบวนการศึกษาประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริมว่าในหลักการที่ทำเนี่ยแต่ว่าสภาพัฒน์เองก็แทบไม่ได้ดู แล้วก็โครงการที่จะทำ EIA อย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยกลับน้อยมาก เพราะเป็นโครงการขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเสริมนะคะ จากการรับฟัง
ครับ มีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะประชุมคณะกรรมการโดยปกติทุกวันพุธสัปดาห์ต่อไป ขอบคุณครับ